ครับ
ไหนดูซิ
วอลเลย์นะคะนักวอลเลย์บอลสาวไทยหลายคนที่เดินทางไปเล่นในลีกต่างประเทศหนึ่งในนั้นก็คือเพียวอัชราพรคงยศนะคะไปเล่นที่วีลีกญี่ปุ่นนะคะกับต้นสังกัดนั่นก็คือ
อืม อืม
NEC Red Rockets นะคะซึ่งเป็นแชมป์เก่าของรายการในศึกวีลีกด้วยนะแล้วในเกมนัดชิงชนะเลิศเนี่ยนะคะจะต้องเจอกับ JT Marvelous อดีตแชมป์3สมัยซึ่ง Marvelous ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาฟอร์มแรงมากเลยนะชนะรวด23เกมติดต่อกันแล้วก็
อืม
ที่เจอกับ ทีมของเพียว2ครั้งก่อนหน้านี้ชนะหมดแต่ปรากฏว่าในรอบชิงทีมของเพียวบอกว่าไม่เป็นไรก่อนหน้านี้จะชนะก็ได้แต่ขอชนะรอบชิงทีเดียว
อืม อืม
ชนะในรอบชิงไปนะคะ3-1
อืม
เซต 27-25 32-30 16-25 แล้วก็ 25-17 ก็เลยทำให้ทีมของเพียวอัชราพรคงยศนั่นก็คือ NEC Red Rockets นะคะคว้าแชมป์วอลเลย์บอลวีลีกไปครองเป็นสมัยที่
อืม
8 แล้วก็กลายเป็นนักวอลเลย์บอลสาวไทยคนที่
อืม
3 นะ
อืม
ที่สามารถคว้าแชมป์วีลีกของญี่ปุ่นตอนก่อนหน้านี้นี่ก็มีกัลยา
แก้วกัลยาอืม
แก้วกัลยากมลธลานะคะกับทัดดาวนึกแจ้งที่คว้าแชมป์ได้กับ JT Marvelous นี่แหละ
อ่า
อืม
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะเดินทางกลับมาไทยแล้วก็มาร่วมซ้อมกับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะคะก่อนที่จะแข่งขันเนชั่นลีก
แหมยินดีด้วยนะเพียว
ใช่ นะฮะคือก็ต้องบอกว่าเป็นตัวหลักของทีมด้วยนะครับตอนนี้
อืมตัวหลักของต้นสังกัดเขาอะนะอืม
ใช่นะครับตอนนี้ก็ ฤดูกาลสโมสรก็ใกล้จะจบแล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลของทีมชาติสำหรับวอลเลย์บอลนะครับแน่นอนครับว่าโปรแกรมสำคัญของทีมชาติก็คือเนชั่นลีก
อ่าฮะ อืม
นะครับซึ่งทีมชาติไทยตอนนี้นักกีฬาบางส่วนที่เล่นในไทยลีกแล้วก็เสร็จภารกิจกับสโมสรแล้วเนี่ยก็ได้เก็บตัวทีมชาติแล้วนะครับตั้งแต่วันที่1มีนาคมที่ผ่านมาน้องเพียวก็กำลังจะเดินทางมาสมทบนะ
อืม แม่ แล้วการที่เราเพียวนี่เราก็แฟนวอลเลย์บ้านเราก็เห็นเขาตั้งแต่เป็นดาวรุ่งกับรุ่นพี่ๆอ่ะ
ใช่ตั้งแต่
ใช่
ใช่ไหมเพียวบุ๋มบิ๋มอะไรพวกเนี้ยนะเออ
ตอนก้าวขึ้นมากับ เจ็ดเซียนนะมาสอด
เจ็ดเซียนอ่ะแบบ
ใช่
แทรกได้บ้าง
แล้วแบบตอนนี้ก็แบบเป็นกำลังหลักของทีมชาตินะ
อืม
อ๋อแล้วกับทีมชาติที่อย่างแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบล่าสุดก็ได้รางวัลอะไรเยอะแยะส่วนตัวด้วยไง
ก็น่าประทับใจ ใช่ใช่ใช่นะอ่ะเราก็เติบโตมาด้วยกันนะครับก็
อืม
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้
ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา